เด็กๆจ้าเด็กๆจ้ามาสิมามาล้อมวงกันครูจะเล่านิทานก่อนนอนครูจะเล่านิทานก่อนนอนล้อมวงกันก่อนมาฟังนิทาน ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าแมวขโมยปลาย่างเดินย่องย่องขาปลาเอาไป เดินย่องย่องขาปลาเอาไป ถูกแม่วิ่งไล่หนีตกนอกชาน เด็กๆจ้าเด็กๆจ้านิทานสอนว่าขโมยไม่ดีเหมือนเจ้าแมวขโมยกินปลาเหมือนเจ้าแมวขโมยกินปลาเห็นไหมละว่าแมวถูกไล่ตี เด็กๆจ้าเด็กๆจ้ามาสิมาได้เวลานอนครูจะร้องเพลงกล่อมเบาๆครูจะร้องเพลงกล่อมเบาๆอย่าดื้อนะเจ้าเดี๋ยวโดนครูตี เด็กๆจ้าเด็กๆจ้ามาสิมาได้เวลานอนครูจะร้องเพลงกล่อมเบาๆครูจะร้องเพลงกล่อมเบาๆอย่าดื้อนะเจ้านอนนะคน ดี